สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู ZOOMLION ZE215E ACE รถขุดสายเขียวครับ โอ้ เล่นลูกรังพี่น้อง จัดเต็มอุ้มเลย 1 คิวครับ 1 คิว ฟูโซ่ตั้งรับ 27 นะครับคันนี้ อ๋อ พลังเขาใช้ได้เลยครับนะ ปุงกี 1 คิวถือว่าใหญ่ครับ รถขุดขนาด 21 ตันครึ่งนี่ 215 จากแดนแผ่นดินใหญ่นะครับ จากแดนแผ่นดินใหญ่ โอ้ ฟูโซ่ FN 2527 อู้ ตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้น้องทรายขับนะ 6 BG หนึ่งทีพี่น้อง โอ้ ดูอุ้มสิครับ 172 แรงม้า 2,000 รอบต่อนาทีครับ 6 สูบเทอร์โบ Direct Injection โอ้ อาร์มสีเขียว แล้วก็ติดสติกเกอร์สีเขียวครับ ตรงบูม นี่เป็น ACE เอา สัญญาณออกตัวครับ 27 ครับ น้องทราย ผู้หญิงแกร่ง ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู ZOOMLION ก่อน ตอนนี้กำลังเปิดศูนย์ที่สาขาขอนแก่นนะครับ โอ้ ใช้ร่มด้วยน้อง เออ ว้า <laughs> นี่ลูกรังนะพี่น้องที่สต็อกไว้ ช่วงล่างไบเทค 80 <laughs> roller 7 นะครับ carrier 2 มอเตอร์ตัวเดินนี่ ปัจจุบันก็ใช้ของน่าจะพวกเฮงหลีครับนะ ปั๊ม K3V ตัวนี้ K3V ฮะ <laughs> control ก็ใช้ของ control หลักๆ นี่ใช้ของดงหมิงนะ ฮิงลี่ ฮิงลี่ ส่วนค่าตัวผมไม่แน่ใจนะมั้ง ZOOMLION ปัจจุบันอยู่เดินทางมาลุยงานที่บุรีรัมย์ครับนะ อยู่โซนบุรีรัมย์ไม่ค่อยเจอครับสำหรับ ZOOMLION เดี๋ยวรอรถดำก่อนครับ พี่หลง พี่หลง ราชาบ่อดินครับ ผมพามาดูอีกมุมหนึ่ง โอ้ ก็นิ่มๆ น้องนิ่มๆ ไม่ได้เจอดินแข็งนะ ZOOMLION ก็หล่อดีเหมือนกัน ก็เครื่องยนต์ก็ดูแลง่ายพี่น้องสำหรับอีซูซุ นี่บล็อกเดียวกับฮิตาชิเลย 6BG 1T ครับ แล้วก็ XCMG บุ้งกี๋ห้าฟัน เห็นบอกว่าแรงฉุดลาก แรงกด แรงเจาะแข็งนี่ 157 นะครับ ดูบั้นท้ายเขาหน่อย สีจะมีสีเขียวสะท้อนแสง แล้วก็ ผมดูแล้วบูมนี่จะดำก็ออกดำ ดำเขียวๆ ดำก็ดำ ออกเทานะ ส่วนเก๋งนี่ออกเทาครับนะ งั้นมีอยู่สามสีด้วยกัน ส่วนทรงเอวดูหล่อไม่เบาครับ ประกอบหรือว่าผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่ หรือว่า Made in China พี่หลงครับ พี่หลง 10 สปีด โอ้ เอาไปปูทางพี่น้อง ลูกรัง <laughs> มีโตโยต้าไดนามารับด้วย นี่หกล้อครับ หกล้อ F หน้าหลัง หกล้อ 5 คิว ZOOM Zoom LION ZOOMLION สามอุ้มครับ โอ้ กระบะทรงสั้นนะครับนะ ทรงสั้น โอ้ ใส่ห้า ใส่สี่ ใส่ห้าเลยนะครับ เอาอีกนิด โตโยต้าไดอาน่าครับ ว้า เอาลงครับ ลง ไม่มีเสียงด้วย มีเสียงออดนะครับ สงสัยไปเอาของลงจากหัวลากก่อนครับ เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็กสองแฉกกันล้อนำอ้านะครับ การ์ดข้างละตัว อ่ะ หมุนก่อน เดี๋ยวจะเดินแล้ว หลอดไฟ LED สว่างจัดจ้านครับ อ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ